สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงจับตาการเกิดจันทรุปราคา หรือว่าราหูอมจันทร์ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 18 กันยายนของปี 2567 นี้นะคะ ว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับดวงชะตาของท่านกันบ้าง โดยในคลิปนี้ก็ถือว่าเป็น EP ที่ 2 นะคะ ซึ่งจะพูดถึงผลกระทบที่เกิดจากจันทรุปราคาที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ ชาวราศีกันย์ ชาวราศีตุล แล้วก็ชาวราศีพิจิกนะคะ สำหรับราหูอมจันทร์นั้น หรือที่เรียกว่าจันทรุปราคา เราถือว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ และมักจะเกิดขึ้นในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำ หรือว่าเกิดขึ้นในวันแรม 1 ค่ำค่ะ ซึ่งในทางจันทรคตินั้น เราเรียกว่าวันบุรณมีนะคะ ซึ่งใน 1 ปีก็จะเกิดเพียงแค่ไม่กี่ครั้งค่ะถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่พระอาทิตย์ โลก แล้วก็พระจันทร์ โคจรมาอยู่ในแนวระนาบเดียวกันค่ะ และเมื่อเรามองออกจากโลกไปนะคะ เราจะเห็นเงาของโลกบดบังพระจันทร์ค่ะ โดยอาจจะบดบังเพียงบางส่วนหรือว่าบดบังแบบมืดมิดทั้งดวงก็ได้นะคะ โดยในวันที่ 18 กันยายนของปี 2567 นี้ จะเกิดจันทรุปราคาเพียงบางส่วนค่ะ และไม่สามารถมองเห็นในประเทศไทยนะคะเนื่องจากเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางวันในประเทศไทยค่ะ โดยพื้นที่ที่สังเกตเห็นจันทรุปราคาได้ชัดเจนในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นในโซนยุโรป โซนแอฟริกา โซนอเมริกาเหนือ แล้วก็อเมริกาใต้ค่ะ ซึ่งตามความเชื่อนะคะ จันทรุปราคาที่เกิดขึ้นนั้น หากมองได้ชัดเจนที่ซีกโลกใดหรือว่าที่ประเทศใด ก็ถือว่าจะเกิดเรื่องราววุ่นวายขึ้นในที่นั้นๆนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะคะ ที่จันทรุปราคาในคราวนี้ ถือว่าเกิดขึ้นแล้วมองไม่เห็นที่ประเทศไทยค่ะ แล้วก็เชื่อว่าประชาชนคนไทยก็จะได้รับอิทธิพลของจันทรุปราคาไม่มากนักนะคะ โดยในวันที่ 18 กันยายนของปี 2567 นี้ จันทรุปราคาก็จะเริ่มเกิดตั้งแต่เวลา 7:41 น.แล้วก็บดบังมากที่สุดในช่วงเวลา 9:44 น.นะคะแล้วก็ไปสิ้นสุดเวลาการเกิดจันทรุปราคาที่เวลา 11:47 น.รวมระยะเวลาในการเกิดก็ 4 ชั่วโมงกับ 6 นาทีค่ะ โดยจุดเกิดคราดจันทรุปราคานั้นเกิดขึ้นที่ราศีมีนนะคะ เกิดที่ 1 องศา 34 ลิบดาค่ะ และแม้ว่าประเทศไทยจะมองไม่เห็นจันทรุปราคาในคราวนี้ เพราะว่าเกิดในช่วงเวลากลางวันนะคะ แต่ก็ยังมีความเชื่อค่ะว่ายังส่งอิทธิพลให้กับผู้คนในเมืองไทยอยู่บ้างค่ะ โดยจันทรุปราคาในคราวนี้นะคะ ก็เชื่อว่าจะส่งผลกระทบกับชาวราศีมีนแล้วก็ชาวราศีกันย์มากกว่าชาวราศีอื่นๆค่ะ เนื่องจากทั้งชาวราศีมีนและชาวราศีกันย์นะคะ ถือว่าอยู่ในแนวระนาบของการเกิดคราดโดยตรงเลยค่ะ โดยผลกระทบนั้นนะคะ จะมีมากน้อยแตกต่างกันออกไปค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าองศาของลัคนากำเนิดของท่าน หรือว่าองศาของดวงดาวในจุดตั้งรับที่เรือนราศีมีน และในเรือนราศีกันของแต่ละบุคคลนะคะ ว่าองศานั้นอยู่ในระยะของคราดจันทรุปราคาหรือเปล่า ซึ่งองศาของลัคนากำเนิด แล้วก็ดวงดาวที่ตั้งรับในเรือนราศีมีน และในเรือนราศีกันนะคะ หากไม่ได้อยู่ในเกณฑ์บวกลบ 3 องศาของจุดที่เกิดคราดที่ 1 องศา 34 ลิบดา ก็ถือว่าอิทธิพลร้ายของจันทคราสหรือว่าจะเรียกว่าจันทรุปราคา หรือว่าจะเรียกว่าราหูอมจันทร์นะคะ คราดเหล่านี้เนี่ยก็จะเบาบางลงค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ถือว่าอิทธิพลของจันทรุปราคานั้น ตามความเชื่อก็ย่อมส่งผลกับดวงชะตาของผู้คน และเราก็ถือว่าในช่วงที่เกิดจันทรุปราคานั้นนะคะ จะห้ามฤกษ์อีกด้วยค่ะ คือเราจะไม่ประกอบการมงคลใดๆ ในช่วงระยะเวลาหน้าสัตวารี หลังสัตวาราค่ะ นั่นก็คือก่อนหน้า 7 วัน แล้วก็หลัง 7 วัน นับจากวันที่เกิดจันทรุปราคานะคะ โดยครั้งนี้จันทรุปราคาก็เกิดขึ้นในวันที่ 18 กันยายนนี้ค่ะ ดังนั้นผลกระทบก็จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 11 กันยายนเป็นต้นไปนะคะ และเลยไปจนถึงวันที่ 25 กันยายนนี้ค่ะ ถือว่าในช่วงเวลาโดยประมาณ 2 สัปดาห์ที่ว่านี้นะคะ ถือว่าไม่ค่อยเหมาะในการประกอบการมงคลที่สำคัญด้วยเช่นกันค่ะ อีกทั้งคราดจันทรุปราคานั้น เมื่อเกิดขึ้นที่เรือนใดของชะตาราศีเกิด เราเชื่อว่าจะเกิดผลวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าในแต่ละราศีที่ใน EP 2 เนี่ยเราจะพูดถึง 4 ราศีนะคะ นั่นก็คือราศีสิงห์ ราศีกันย์ ราศีตุล แล้วก็ราศีพิจิก เดี๋ยวเรามาดูที่ราศีสิงห์กันก่อนเลยค่ะ ว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะมีเรื่องวุ่นวายอะไรกันบ้างนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงที่เกิดจันทรุปราคานั้น ก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของเงินเงินทองทองเป็นพิเศษค่ะ ท่านอาจจะมีรายจ่ายมากนะคะ บางท่านก็อาจจะขาดสภาพคล่องได้ เพราะว่ามีรายจ่ายจรเข้ามาแบบกระทันหันค่ะ เรียกว่าชาวราศีสิงห์มีแนวโน้มที่การเงินจะสะดุดติดขัดนะคะ หรือว่าต้องรอคอยค่ะ บางทีในเรื่องของเงินเงินทองทองนั้น ในช่วงจังหวะที่เกิดจันทรุปราคานี้ ท่านก็ต้องระมัดระวังนะคะ อย่าไว้ใจใครค่ะ ในช่วงดังกล่าวนี้ก็ให้งดเซ็นค้ำประกันให้กับคนอื่นไปก่อนนะคะ แล้วก็งดให้ผู้อื่นยืมเงินค่ะ ใครมายืมเงินท่านในช่วงที่เกิดจันทคราสนะคะ เรียกว่ายืมแล้วก็จะไม่ได้คืนนั่นเองค่ะ สำหรับชาวราศีกันนะคะ ถือว่าท่านเป็นเจ้าภาพร่วมกับชาวราศีมีนจากการเกิดอิทธิพลจันทรุปราคาในครั้งนี้นะคะ เรียกว่าชาวราศีมีนนั้นเป็นเจ้าภาพหลัก ส่วนชาวราศีกันก็เป็นเจ้าภาพร่วมค่ะ อาจจะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพกายและก็สุขภาพใจเอาไว้สักหน่อยนะคะ รวมถึงชาวราศีกันในช่วงจังหวะที่เกิดจันทรุปราคาแบบนี้ ก็อาจจะต้องระวังอุบัติเหตุที่อาจจะทำให้เจ็บเนื้อเจ็บตัว ทั้งของตัวท่านเอง แล้วก็ทั้งของคนรักคู่ครองของท่านนะคะ อีกทั้งในช่วงที่เกิดคราดจันทรุปราคาแบบนี้นะคะ ยังควรต้องระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวท่านกับคนที่อยู่รอบๆตัว รวมถึงกับคนรักคู่ครองหรือว่าหุ้นส่วนของท่านนะคะ ในช่วงนี้ก็ต้องระวังอย่าหัวร้อนค่ะ อีกทั้งยังมีคนที่หัวร้อนที่พร้อมไขว้กับท่านอีกด้วยนะคะ แม้กระทั่งคนใกล้ตัวของท่านเอง เช่น คนรักคู่ครองหรือว่าหุ้นส่วนในการทำธุรกิจ ในช่วงนี้เนี่ยเขาก็พร้อมบวกพร้อมไขว้กับท่านได้ค่ะ ดังนั้นในช่วงที่เกิดคราดจันทรุปราคา ชาวราศีกันก็อาจจะต้องมีความโอนอ่อนผ่อนปรนนะคะ รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา ก็จะทำให้ท่านผ่านปัญหาต่างๆไปได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูชาวราศีตุลกันบ้างนะคะสำหรับชาวราศีตุลจากการเกิดอิทธิพลของจันทรุปราคาในคราวนี้ ถือว่าท่านรอดตัวค่ะ เพราะว่าพระราหูนั้นเดินโคจรออกจากการเล็งดวงชะตาของชาวราศีตุลไปแล้ว ตั้งแต่เมื่อตุลาคมของปี 2566 ที่ผ่านมานะคะ เรียกว่าตอนที่พระราหูเดินโคจรเล็งดวงชะตาของท่านในปีที่แล้วเนี่ย ท่านก็โดนคลาดจากอิทธิพลของจันทรุปราคาไปหลายครั้ง แล้วก็โดนคลาดจากอิทธิพลของสุริยุปราคาอีกด้วย ดังนั้นเมื่อพระราหูเดินโคจรออกจากการเล็งดวงชะตาของท่านไปแล้ว ท่านก็เลยรอดพ้นจากอิทธิพลของจันทรุปราคาที่จะเกิดขึ้น และในโอกาสหน้าเนี่ยถ้าเกิดอิทธิพลของสุริยุปราคาอีก ก็มีแนวโน้มว่าท่านจะรอดตัวอีกเช่นเดียวกันค่ะ ยกเว้นเสียแต่ว่าชาวราศีตุลบางท่านนะคะ ที่ท่านมีดาวตั้งรับอยู่ในเรือนราศีมีน หรือว่ามีดาวตั้งรับอยู่ในเรือนราศีกัน ในดวงกำเนิดของท่านนะคะ ก็จะวุ่นวายไปตามความหมายของดวงดาวค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ชาวราศีตุลที่มีดาวอังคาร ซึ่งถือว่าดาวอังคารนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนคนรักคู่ครองของท่าน หากท่านมีดาวอังคารดวงนี้ตั้งรับอยู่ในเรือนราศีมีน หรือว่าในเรือนราศีกันนะคะ แล้วเมื่อเกิดอิทธิพลของคลาดจันทรุปราคาพาดผ่านในเรือนราศีมีน พุ่งเข้าสู่ราศีกันแบบนี้ หากมีดาวตั้งรับอยู่ ก็เป็นไปได้ค่ะ ว่าท่านอาจจะมีความยุ่งยากหรือว่าวุ่นวายในเรื่องเงินเงินทองทอง แล้วก็ในเรื่องของคนรักคู่ครอง หรือว่าวุ่นวายในเรื่องของเพศตรงข้ามนะคะ ทีนี้เรามาดูราศีพิจิกกันบ้างค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกนั้นก็มีแนวโน้มว่าจะเกิดอิทธิพลคราดจันทรุปราคาขึ้นกับเรื่องของบุตรบริวารนะคะ โดยในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่บุตรบริวารของท่านอาจจะหัวดื้อหัวกบฏหรือว่าก่อปัญหาอะไรที่ทำให้ท่านต้องปวดหัวขึ้นมาได้ค่ะ หรืออีกในหนึ่งนะคะ บางทีบุตรบริวารของท่านเนี่ยอาจจะมีอารมณ์ที่แปรปรวนออกไปนะคะ หรือบางท่านบุตรบริวารก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยทำให้ท่านต้องเป็นภาระในการดูแลเอาใจใส่ค่ะ รวมถึงในช่วงนี้นะคะ ท่านควรระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนที่มีความเสี่ยงค่ะ ระวังในเรื่องของการเสี่ยงโชคสำหรับท่านที่ชอบในเรื่องของการพนันขันต่อต่างๆ ในช่วงดังกล่าวนี้ก็อาจจะต้องเพลาๆสักหน่อยนะคะ เพราะมีโอกาสที่จะเสียมากกว่าที่จะได้ค่ะ จากที่กล่าวมานะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยความเชื่อของอิทธิพลจันทรุปราคานั้น ส่วนใหญ่ก็จะเกิดอิทธิพลแต่เรื่องลบๆทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ตามความเชื่ออีกด้านนึงค่ะ อิทธิพลของจันทรุปราคานั้นก็ไม่ได้ก่อผลในเรื่องของสิ่งที่เป็นเรื่องลบๆหรือว่าวุ่นวายเท่านั้นนะคะ แต่ในวันที่เกิดจันทรุปราคานั้น ครูโหรท่านกล่าวว่า ถือว่าเป็นฤกษ์ขอพรพระจันทร์ที่เข้มขลังมากๆเลยค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ ใครที่เป็นสายมูเนี่ยไม่ควรพลาดเลยค่ะ เพราะว่าใน1ปีนะคะ ก็จะมีฤกษ์ที่เข้มขลังแบบนี้เพียงแค่ 2-3 ครั้งเท่านั้นค่ะ สำหรับท่านที่สนใจในเรื่องของการขอพรพระจันทร์นะคะ เดี๋ยวอาจารย์กบจะปักหมุดเอาไว้ให้ถึงวิธีการขอพรพระจันทร์เอาไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ท่านที่สนใจก็เข้าไปอ่านแล้วก็ลองทำตามได้เลยค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการทำพิธีขอพรพระจันทร์นะคะ ถ้าหากจะให้เข้มขลังมากๆเนี่ย ท่านก็สามารถใช้ช่วงเวลาที่เกิดจันทรุปราคาทำพิธีได้เลยค่ะ โดยในครั้งนี้นะคะ จันทรุปราคาก็จะเริ่มเกิดตั้งแต่เวลา 7:41 น.ไปจนถึงเวลา 11:47 น.ค่ะ เป็นเวลาโดยประมาณ 4 ชั่วโมงกับ 6 นาทีนะคะ โดยเวลาที่เข้มขลังสุดๆ ก็คือช่วงเวลาที่พระจันทร์ถูกเงามืดเงามัวบดบังมากที่สุดนั่นแหละค่ะ นั่นก็คือเวลา 9:44 น.นะคะ ซึ่งเวลานี้ถือว่าสายมูไม่ควรพลาดเลยค่ะ ท้ายนี้อาจารย์กบขออวยพรให้ทุกท่านที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ขอให้ท่านโชคดีมีความสุข แล้วก็ขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยจากอิทธิพลของจันทรุปราคาที่จะเกิดขึ้นนี้ด้วยนะคะ สำหรับท่านที่ทำพิธีขอพรพระจันทร์ ก็ขอให้ชีวิตของท่านดีงามแบบติดเทอร์โบกันเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปเพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ